โงกเหลืองนะครับ ดอกยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ใต้ดิน จะถือว่าดอกตูมนะครับน่ากิน โงกเหลือง น่าจะได้หลายดอกอยู่นะครับจุดนี้นะครับ นี่นะครับ กระจุกนี้นะครับสิบกว่าดอก เดี๋ยวเราไปเดินดูต่อนะครับ ตรงนี้สองดอกนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ดอกใหญ่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้อีกสองดอก นี่นะครับ แล้วก็ตรงโน้นดอก คืนนี้ต้องมาเก็บเห็ดระโงกเลยนะครับ เพราะว่าเห็ดโคนค่อนข้างที่ จะไม่เจอนะครับ เก็บเห็ดระโงกก่อนนะครับ แล้วก็มางัดตรงนี้สองดอก นี่คือดอกนะครับ ดอกนี้น่าจะใหญ่นะครับน่าจะเป็นระโงกขาว หมดแลดูใหญ่นะครับ สองลูกนะครับ คืนนี้คงไม่เอาแล้วนะครับเห็ดโคน เอาของ นี่ดีกว่าครับได้แน่นะครับ เห็ดระโงก นี่นะครับสามลูกอยู่ใต้หินนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นระโงกขาวนะครับเพราะลูกใหญ่ นี่ครับ หนึ่งลูก ลูกนี้น่าจะใหญ่นะครับอยู่ใต้หินนะครับ นี่นะครับ ลูกใหญ่เลยนะครับลูกนี้ นี่ครับ ลูกเล็กก็เอาเนี่ย นี่ก็ลูกใหญ่นะครับ คืนนี้กำลังขึ้นเลยนะครับ ดีนะครับตัดใจ มาหาเห็ดระโงกนะครับ กำลังเป็นไข่ทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นกันอีกหนึ่งลูกครับ มองไม่เห็นนะครับ กระจุกตรงนี้นะครับ ก็หลายดอกอยู่นะครับ ห้าหกดอกนะครับกระจุกนี้ ระโงกเหลืองทั้งหมดนะครับ มาคนเดียวนะครับ ถ่ายอาจจะลำบากหน่อยนะครับ มือเดียวนะครับ นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นระโงกขาวนะครับ เพราะมันใหญ่นะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นระโงกขาวนะครับ อันนี้ งัดครับ นี่ครับดอกใหญ่ นี่สองดอกนะครับ เดี๋ยวด้านข้างหนึ่งดอกด้านหน้าหนึ่งดอกนะครับ เดี๋ยวเก็บสองดอกนี้ก่อนนะครับ น่าจะเป็นระโงกขาวนะครับเพราะดอกมันใหญ่ นี่นะครับ สองดอก นี่นะครับ สองดอกตรงนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่งดอก นี่ ครับ เดี๋ยวตรงนี้อีกหนึ่งดอกนะครับ นี่นะครับ หนึ่งดอกนะครับ ดอกใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ดอก ดอกไม่ใหญ่ เท่ากับตรงนี้สามดอกนะครับ นี่นะครับตรงนี้ขึ้นหลายดอกหน่อยนะครับ แต่ยังอยู่ในดินทั้งนั้นนะครับนี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ นู่นนี่นะครับ ใต้ก้อนหินนะครับดอกใหญ่นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นอีกนะครับ ขาวๆนั่นนะครับ นะครับจะมาเก็บเห็ด วันนี้เหมือนขึ้นวันแรกนะครับขึ้นเยอะเลยนะครับ ดอกใหญ่มั่งเล็กมั่งนะครับ มีทั้งใหญ่มีทั้งเล็กนะครับ ชุดนี้ขึ้นติดๆกันเลยครับ นี่ครับ ครับดอกนี้ขึ้นใต้หินนะครับจะดันหินนะครับ มันกะดันหินเลย ตรงนี้หนึ่งดอกครับ นี่ก็อีกหนึ่งจุดนะครับ มาคนเดียวนะครับ จะมาดูเห็ดโคนนะครับ เจอเห็ดละโงกก็ต้องเอาก่อนแล้วครับ ดอกกำลังตูมนะครับ ใต้ไม้นี่ครับ แล้วก็นี่ อีกสามดอก อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ถ้าขึ้นขึ้นเป็นหมู่นะครับ ใหญ่มั่งเล็กมั่งนะครับ นี่นะครับ ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งนะครับ นี่ครับตรงกระจุกนี้นะครับ สิบกว่าดอกนะครับ นี่นะครับสองดอกนะครับ ดอกใหญ่ๆเลยนะครับ มาคนเดียวนะครับอาจจะถ่ายไม่ค่อยสวยนะครับอาจจะมีนั่นมั้งครับ นะครับดอกใหญ่ๆนะครับ กำลังขึ้นเป็นไข่ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับความสวยนะครับ นี่นะครับ ดอกใหญ่นะครับสวย วันนี้โชคดีนะครับ ไม่ได้เอาเห็ดโคนนะครับ พอเห็ดโคนมันไม่ขึ้น ก็เลยมาดู ป่าเห็ดละโงก ก็กำลังตูมๆนะครับ นี่นะครับผลงานคืนนี้ เห็ดละโงกนะครับเห็ดโคนไม่ได้ ก็รอเห็ดละโงกนะครับและนุนเห็ดตะไคร้นะครับ กว่าจะมาถึงบ้านนะครับ เละเทะหมดนะครับ นี่นะครับ ดอกใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ เห็ดละโงก ฝนมันตกนะครับเห็ดเลยไม่สวยนะครับ